นี่ก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วนะคะ นี่ดอกกระเจียวเฮาได้หลายอยู่นะคะ แบ่งให้ยายกลมแล้ว อันนี้ของเฮา เดี๋ยวสิเด็ดใบมันออกนะคะ เพื่อสิเฮ็ดกับข้าวมื้อแลงหรือพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ บางเทื่อก็สิได้เอาไปวัดนำค่ะ เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ให้แม่หอมนำ <laughs> ใกล้มื้อแล้วนะคะ สิได้มา ค่ะ นี่ก็ผักหวานได้ประมาณกิโลนึงเนี่ยค่ะ ถ้าเดาบ่ผิดนะ แต่ว่าผักหวานเฮามันก็ยอดบ่อ่อนปานใดนะคะแม่ นี่มันก็เป็น มันบ่แม่นผักหวานอยู่ในโคกหั้นนะ ถ้าผักหวานอยู่ในโคกน่ะ มันสิอ่อนคือที่หนูให้เบิ่งหั้นนะ ถ้าผักหวานอยู่ในโคกนะมันสิยอดแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ผักหวานอยู่แถวดงแถวดอนไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าแซ่บคือกันค่ะ แซ่บค่ะ เดี๋ยวเรามาเลาะดอกกระเจียวกันค่ะ ได้หลายนะคะ มื้อนี้ได้หลายถือว่าหมานอยู่นะ ค่ะ ได้ทั้งผักหวานได้ทั้งดอกกระเจียว นี่ก็กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราสิมาเลาะดอกกระเจียวกันนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เฮาก็มากับไอ้บิ๊กเนาะ มาเก็บดอกกระเจียวตอนเช้านะคะ นี่ เห็นแล้วนี่ค่ะ สับเอามันดินแข็งนะคะ มันบ่คือตอนฝน ตอนฝนนี่มันสิอ่อน โน่นค่ะ เห็นหลายดอกนะขึ้นมา มีแต่ดอกงามๆ นี่อันนี้อยู่สองอันเลยค่ะนี่ ดินมันเริ่มแข็ง สามดอกเนาะ สามดอกนะคะเนี่ย สวย นี่ นี่อีก นู่นค่ะ เห็นแล้ว จักอีหยังจะได้เด้อบัดนี้เด้อ เอา นี่ อันนี้มีสองดอกนะคะ สองดอก เออ สองพี่น้อง ต้องเอาเสียมมาขุดเอา มันดินแข็ง แต่มันงามนะ ดินบ่เข้า ถ้าฝนตกนะดินเข้า แข็ง เอ้า ปล่อยซะ มันนี่ขึ้นมาเห็นดีนะ ต้องมาแต่เช้านะคะ ถ้ามาสายมันสิบ่ทัน คนมันขึ้นมาหลาย ตัวนี้ไม่สวยเปล่า ตัวนี้บ่งาม ดีนะมีวัวมากินหญ้านี่ นี่ค่ะ มันดึงยาก ดินมันแข็ง อุ้ย สวย ดอกกระเจียวมันนี่สวย ฝนมาพรม นี่ค่ะ มันก็สิอยู่แต่ดงดอกกระเจียวนี่มั้งเนาะ ถ้ามันบ่พ้นดินก็บ่ได้นะ เพราะว่าบ่เห็น ฮะ นี่ สวยๆ พะวูบพะเวอยู่ ถ้าเฮาบ่ขุดเอาต้นมันไปน่ะ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้น ถ้าเฮาขุดเอาเหง้ามันไปน่ะ มันก็บ่เกิดนะคะ นี่อยู่กันสองพี่น้อง โอ้ย สวย อยู่กันทีละสองเลยนะ ทางพุ้นก็มี ถ้าสิหาแต่ดอกกระเจียวนะ อุ้ย ได้แต่ปลายมันซะละบัดนี้ ย่านทำไมทางตา ต้นผักหวานอยู่นี่ไปไส ไป เดี๋ยวเฮาเลาะไป ได้ไปเบิ่งผักหวานกัน เดี๋ยวไปก็เห็นก็เอานะคะ อันนี้แฮ่งดอกใหญ่นี่ เริ่มขึ้นเขาแล้วนะ เบิ่ง มีแต่หินแต่เขานี่ นี่ดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ สวย เขาเฮานี่ เฮาสิขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะ ขึ้น มันสิทะลุขึ้นไปบนตรงที่น้องชมพู่อยู่หั้นนะ ค่ะ มันทะลุหากันได้หมด ขึ้นหม่องใดก็ได้ ไปหม่องใดก็ได้ ของกินเฮานี่กะ บางเทื่อเฮามัวแต่หา เฮาบ่แนมนี่มันกะหลงป่าได้นะคะ แถวนี้นะ แต่ว่าเฮาก็ยืนอย่างเดียวว่าหาทางลงให้ถืกไง ต้องมองหาทางลงบ้าน หาไปก็เห็นไปเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้มันเริ่มออกหลายแล้ว แต่คนก็มาหาหลาย เมื่อวานวันก่อนคนพากันขึ้นเขา หนูบอก บ่ไปดอก เดี๋ยวก็ได้กินเองแหละ เฮาสิไปแย่งเขาอีหยัง เดี๋ยวเฮาไป มื้อก็ได้ มื้อก็บ่ได้ นี่ เวลาเฮามานี่ก็ได้นะนี่ ดินมัน นี่ สวยสวย มันอยู่กันทีละสอง ทีละดอก ค่ะ ไป เลาะไปเรื่อยๆ อันนี้บ่งามเฮาก็บ่เอา นี่ ว่าบ่งาม เพิ่นงามนิดนึงก็ได้ ค่ะ เฮาก็หาไปแบบนี้ อยู่บ้านเฮานะ ของกินมันหลาย หนูยังว่าไปอยู่ไส หนูคิดฮอดแต่บ้านหนู ถึงบ้านหนูสิบ่มีเงินมีคำก็คิดฮอด ยามเห็ด ยามผักหวาน ยามดอกกระเจียว สวยไหมคะ ไฟไหม้ ต้นผักหวานเฮานะ ถ้าไฟบ่ไหม้นี่ใหญ่แล้วนะนี่ ไป เลาะไป ค่ะ จักจั่นแต่ก่อนหลายหลายนะคะ มีทางอื่นเขามาติดจนมันดับปีหนึ่งนะ หนูบ่ได้ยินเสียงจักจั่นเลยนะ เลยว่า โอ้ย มันสิได้กลับคืนมาไหมนี่จักจั่น หนูจึงคิดว่า สิบ่มีจักจั่นอีกแล้วนะบ้านหนูนะ มันนี่ปีหลังมา ถ้ามันมาแพร่กะ ปีน้องชมพู่หายไง บ่มีคนขึ้นเขานะ มันก็เลยแพร่พันธุ์อีก ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วนะคะ นี่ดอกกระเจียวเฮาได้หลายอยู่นะคะ แบ่งให้ยายกลมแล้ว อันนี้ของเฮา เดี๋ยวสิเด็ดใบมันออกนะคะ เพื่อสิเฮ็ดกับข้าวมื้อแลงหรือพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ บางเทื่อก็สิได้เอาไปวัดนำค่ะ เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ให้แม่หอมนำ <laughs> ใกล้มื้อแล้วนะคะ สิได้มา ค่ะ นี่ก็ผักหวานได้ประมาณกิโลนึงเนี่ยค่ะ ถ้าเดาบ่ผิดนะ แต่ว่าผักหวานเฮามันก็ยอดบ่อ่อนปานใดนะคะแม่ นี่มันก็เป็น มันบ่แม่นผักหวานอยู่ในโคกหั้นนะ ถ้าผักหวานอยู่ในโคกน่ะ มันสิอ่อนคือที่หนูให้เบิ่งหั้นนะ ถ้าผักหวานอยู่ในโคกนะ มันสิยอดแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ผักหวานอยู่แถวดงแถวดอนไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าแซ่บคือกันค่ะ แซ่บค่ะ เดี๋ยวเรามาเลาะดอกกระเจียวกันค่ะ ได้หลายนะคะ มื้อนี้ได้หลายถือว่าหมานอยู่นะ ค่ะ ได้ทั้งผักหวานได้ทั้งดอกกระเจียว นี่ก็กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราสิมาเลาะดอกกระเจียวกันนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ